คุณผู้ชมคะปกตินอนวันละกี่ชั่วโมงกันบ้างคะมีข้อมูลในโซเชียลมีเดียแชร์กันว่าการที่เรานอนไม่หลับนอนไม่ดีค่ะส่งผลเสียต่อสุขภาพอาจจะทำให้สุขภาพแย่ได้รวมไปถึงเรื่องความจำด้วยข่าวนี้จริงไหมจะพาคุณผู้ชมมาคลายข้อสงสัยไขคำตอบกับคุณหมอโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากันค่ะ
การนอนหลับคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด แต่ถ้านอนไม่หลับเสี่ยงกระทบสุขภาพในหลายด้าน เรื่องนี้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนฤชาจิรการวสาร นายกสมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทยบอกว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ โดยปัจจุบันมีประชากรจำนวนมากนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งคนปกติควรนอน 7-9 ชั่วโมง การนอนไม่เพียงพอส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่น โรคอ้วน โรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด ภูมิคุ้มกันไม่ดี เสี่ยงติดเชื้อและเป็นโรคต่างๆได้ง่าย ความจำไม่ดี กระทบการทำงาน
เราพบว่านะคะโรคที่เจอบ่อยที่สุดต้องบอกว่าเป็นการนอนหลับไม่เพียงพอนะคะซึ่งเจอมากนะคะพบว่าคนส่วนใหญ่เลยนะคะเกินครึ่งเนี่ยนอนไม่พอคนปกติควรจะนอนประมาณ 7-9 ชั่วโมงนะคะการนอนไม่พอเนี่ยก็เพิ่มปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคอ้วนนะคะเรื่องของโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะการนอนไม่พอจะส่งเสริมทำให้ภูมิคุ้มกันไม่ดีเพิ่มโอกาสการติดโรคนะคะการนอนไม่ดีก็ส่งผลต่อเรื่องของความจำทำให้ทำงานต่างๆได้ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
สรุปว่านอนไม่หลับกระทบความจำสุขภาพแย่เป็นเรื่องจริงค่ะ โดยคุณหมอแนะวินัยการนอนที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา เช่น การเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลา ปรับสภาพแวดล้อมการนอน งดงีบหลับหรือนอนหลับระหว่างวัน เลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน งดสูบบุหรี่ ดื่มสุรา งดออกกำลังกายหนัก หรือดูข่าวที่น่าหวาดกลัวก่อนนอน งดชากาแฟ งดดื่มน้ำปริมาณมากก่อนนอนที่สำคัญไม่เครียดทำจิตใจให้สบายเป็นต้น
หลัก 10 ประการนะครับสุขอนามัย 10 ประการง่ายๆสำหรับประชาชนทั่วไป ในการที่จะทำให้เรามีการนอนหลับที่ดีขึ้นนะครับอันที่1เลยก็คือเรื่องของการนอนหลับแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำนะครับเรื่องที่2เลยก็คือเรื่องของการตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยให้สัมผัสแสงแดดบ้างโดยเฉพาะแสงแดดยามเช้าวันละอย่างน้อยก็30นาทีครับอันที่3เลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยเรื่องการนอนได้เรื่องที่4เลยก็จะเป็นเรื่องของการนอนกลางวันครับเราพยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันเพราะว่ามันจะมีผลกับการนอนกลางคืนหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะเป็นการงีบสั้นๆสักไม่เกิน30นาทีนะครับหลีกเลี่ยงพวกคาเฟอีนหรืออาหารมื้อดึกสักประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงก่อนนอนนะครับหลีกเลี่ยงพวกสุราแอลกอฮอล์หรือว่าพวกบุหรี่นะครับสักประมาณ6ชั่วโมงก่อนนอน ในเรื่องของการเตรียมตัวเข้านอนนะครับเราก็ลดความเครียดพยายามที่จะปล่อยวางนะครับเราจะได้เข้าห้องนอนอย่างสบายนะครับจัดเรื่องของห้องนอนให้เหมาะสมเรื่องของสภาพแวดล้อมไม่ให้มีแสงเล็ดลอดเข้ามาอากาศถ่ายเทดีหรือความเงียบนะครับช่วยส่งเสริมให้เรานอนหลับสบายรวมถึงการเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอนเนี่ยเลี่ยงแล้วกันการดื่มน้ำเช่นกันครับดื่มน้ำก็อย่างน้อยไม่ควรเกิน1แก้วหรือประมาณ300 ซีซีก่อนเข้านอนนะครับและสุดท้ายถ้าเรานอนไม่หลับจริงๆนะครับก็ไม่ต้องฝืนลุกขึ้นมาก่อนเราประเมินดูสัก30นาทีครับถ้ายังไม่หลับก็ลงลุกขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรเบาๆนะครับให้รู้สึกว่าเพลียหรือว่าง่วงนอนก็ค่อยกลับไปนอนอีกทีนี่ก็เป็นหลักง่ายๆที่อยากจะฝากกับประชาชนในการลองปฏิบัติดูนะครับแล้วก็ถ้าพบว่าเรายังมีปัญหาเรื่องการนอนหลับอยู่อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นซ่อนอยู่อันนี้อาจจะต้องปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ
สรุปว่าการที่เรานอนไม่หลับนะคะส่งผลต่อเรื่องความจำและทำให้สุขภาพแย่เป็นเรื่องจริงค่ะสำหรับผู้ชมท่านใดอยากจะคลายข้อสงสัยไขคำตอบตรวจสอบว่าข่าวในโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องจริงหรือไม่ส่งมาให้ทีมงานของเราตรวจสอบได้ที่ tnn.techshow@gmail.com ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ